พาทุกคนมากิน Copper Buffet บุฟเฟ่5ดาวอันดับหนึ่งในไทยเลยน่า eat มาก มันเกินปะ คือเนื้อมันให้แผ่นใหญ่มา2แผ่น มาแล้วค่ะทุกคน หอมนุ่มเคี้ยวง่ายไม่เหนียวเต็มปากมาก มันคือเนื้อแบบไหนอ่ะ มึงคือมันนุ่มมาก เรื่องจิตเลยปะ สวัสดีค่ะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Diamond Pollawat นะคะวันนี้ไม่ได้พามาแกะ art toy แต่อย่างใด วันนี้ครับทุกคนม่อนจะพาทุกคนมากิน Copper Buffet เป็นบุฟเฟ่5ดาวอันดับหนึ่งในไทยเลย จริงๆเนี่ยม่อนกินมาประมาณ 4-5 รอบแล้วจะบอกว่าติดใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรสชาติ วัตถุดิบ ความสะอาด ร้านตกแต่งอะไร แล้วนี่คือปี 2024 แล้วเขา renovate ร้านใหม่ด้วยก็คือร้านใหญ่กว่าเดิมอลังการกว่าเดิม แล้วก็เหมือนจะมีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ด้วย แต่ว่าวันที่ม่อนมาอยู่ปัจจุบันเนี้ยค่ะเขาเปิดสาขาใหม่แล้วเป็นสาขาที่ 2 อยู่ที่เกสรอมรินทร์เราก็จองยากมาก แต่ว่าวันนี้เราจองได้ที่สาขาปิ่นเกล้า แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียววันนี้พาสมาชิกมาด้วย บุคคลท่านนี้เขาแบบบ่นมานานมากว่า
อยากจะกินเราก็เลยพามาค่ะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธนพลค่ะ โอ้โหเฮ้ยทุกคนสวัสดีค่ะ
อุ้ย สวัสดีค่ะ
คือไม่ได้นัดกันเลย
<laughs> ดำขาวดำขาว
ขาวดำ สาบานไม่ได้นัดกันจริงๆยังไงแกรู้เหรอว่าฉันชอบแต่งขาวดำใช่ไหม
งงมาก ใช่ก็เลยแบบวันนี้ก็เลยเราขาวดำบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้แบบเป็นธีม
โอ้โหนี่ มาในลุคอะไรคะคุณ
วันนี้มาเป็นลุคแบบ 90 นิดนึง มีความแบบโพกหัวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆเออ
แล้วลุคฉันลุคอะไร
อันนี้ลุคแบบเกาหลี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 เข้าใจ
ลุคไปปิดไฟ เกาหลี ไม่ใช่ฉันไม่ลุคเกาหลีฉันเหมาะกับเพลงนี้สุดๆแล้ว
ยังไง
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ย
เอลเอลเอลกูหมาเบบี้
เพลงอะไร
รักไม่ใช่ดูดาวมันเหมือนว่า
เหมือนอ้าววันนี้รู้ยังว่าฉันจะพาเธอไปทำอะไร
มาทำอะไร รู้แต่ว่ากินแต่ไม่รู้ว่ากินอะไรบ้าง
คือจากคลิปก่อนที่ฉันพาเธอไปกินไอ้นี่หมูกระทะชิ้นโบแดงหมดไปเกือบหมื่นวันนี้
โบแดง แปดพันกว่า
จะเอากี่บาท
วันนี้เอาแบบ soft กว่านั้นหน่อยดีกว่า เออ
วันนี้จะ soft ลงมานิดนึงแต่ว่าตังอาจจะ soft ลงมาก็จริงแต่วัตถุดิบเมนูไม่ soft นะจ๊ะบอกก่อนหล่อนเคยมากินยังวันนี้ฉันพาเธอมาอยู่ที่คอปเปอร์
อืม อืม วาย ไม่เคยไม่เคยหล่อนอะ
เคยดูรีวิวมายัง
ดูรีวิวแล้วแล้วหล่อนก็แบบว่ารีวิวน่ากินมากดอกมันแบบเป็นเนื้อเป็นแบบอาหารญี่ปุ่นเป็นของทะเลเป็นอะไรที่แบบกูกินไม่ได้
เป็นไงมั่ง อาหารโปรดของฉันเลยอ่ะก็คือไอ้นี่เว้ยของหวาน
เออ อ่ายังไง
มันชื่อว่าขนมโคอร่อยแบบอร่อยชิบหายกูจะบอกเลยอร่อยมากขนมโคคือที่สุดคือกูมา10
ขนมโค
กว่ารอบก็ต้องขนมโค
อ่ะเลิศ
แต่ว่าวันนี้ที่เรามา เขาบอกว่ามีรายอาหารใหม่ด้วย 10 เมนูเลย เดี๋ยวฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่าง
หวาย ไม่แล้วก็พอแค่นี้จะเอายังไงไหวก่อน
ฉันจะบอกเลยนะวันนี้ที่เราอัปเดตราคาล่าสุดเลยทุกคนที่เรามาวันนี้ก็คือ
เออ
1,499 บาท
อืม
ก็คือเป็นราคาแบบบุฟเฟ่ทั่วไปจะไม่มี main course ถ้าเกิดว่าจะกิน main course ก็คือต้อง up ราคาขึ้นไปอีก
อืม คือที่นี่อ่ะมันไม่รับ walk in ถูกไหม
ถูกต้องจองอย่างเดียวจองยากมาก
เออ แล้วจองแบบจองยากแล้วก็เป็นธุระให้
สิ่งหนึ่งปี 2024 ที่ฉันมาที่นี่แล้วเปลี่ยนไปก็คืออันดับแรกเลยก็คือ
เออ
ตอนที่เรานั่งรออยู่เนี่ยเขาจะมีน้ำแตงโมมาให้ด้วย
เฮ้ย
ระหว่างรอแล้วน้ำแตงโมเป็นไงหวานฉ่ำเปิดต่อมรับรสได้ดีมาก
สดชื่นแบบ จริงมันเหมือนล้างปาก feel เหมือนเราไปกินอาหารญี่ปุ่นแล้วเขาแบบให้น้ำชาหรือน้ำมะนาวมาเพื่อล้างปากตอนแรกอะไรแบบนั้นเลยดี
1,499 บาทเนี่ยคือกินได้2 ชั่วโมงนะ
โอ้ my god อุ้ยนานนานกว่าปกติบุฟเฟ่ทั่วไปนะปกติบุฟเฟ่ทั่วไปก็ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง40เลยนี่2
นานมาก
ชั่วโมง
ก็เอาเป็นว่า
ตายพุงแตก
ฉันไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีในการมาครั้งนี้
ยังไงใคร
วันนี้เดี๋ยวมีพี่สาวอีกคนนึงเดี๋ยวเขาจะมาด้วยเขาเป็นคนตัวตั้งตัวตีชวนมาเลย
อ๋อ นางตัวดีใช่ป่ะนางตัวดี
แต่นางตัวดีเนี่ยได้คิวกินทุ่มนึงแต่ตัวดียังไม่มาเลย
ยังไม่ถึงเลย
โอเคทุกคนวันนี้เราขึ้นมาเปิดคลิปชั้นบนเดี๋ยวเราลงไปเข้าร้านอาหารกันข้างล่างโอเคค่ะ
เดี๋ยวไปดูว่าร้านอาหารมีอะไรบ้าง เออ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับอีตัวต้นเรื่องแล้วนางมาละอีตัวชวนค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเอาแดกค่ะแดก
เอ๊ะ ไม่ได้นางตัวด
ตอแหลมาก
ี
หิวก่อน
สวัสดีค่ะคุณละกัน
ไข่ดาว
สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ 2,000 กว่าคนค่ะติดตามอยู่ตอนนี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อพวงค่ะ
ไปทำธุรกิจอะไรอยู่คะ อาชีพขโมยนั่นเองนะคะโอเคคือเธอหล่อนเธอพาฉันมากินอะไรคะ
เป็นบุฟเฟ่ที่แบบว่าติดใจมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก
เป็นบุฟเฟ่นานาชาติที่แบบ 5ดาวที่อันดับ1ค่ะเราเคยมาประมาณแบบล้านกว่ารอบเพราะว่านี่คือบ้านหลังที่2ของฉันจะว่างี้เลยดีกว่า
แต่เธอก็เคยมาแล้วปะ แต่ว่าตอนเนี้ยเขามีโซนใหม่เมนูใหม่แล้ว
ว้ายคุณผู้ชมเป็นยังไงก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิว
มึงมันสุดยอดมาก
เอาดีๆ
อยากกินทุกวัน
เห็นไหมกูบอกแล้วคือมันพลาดไม่ได้สาวช่วยบอกหน่อยว่า
นี่
อันนี้คือเรียกว่าเมนูอะไร
อันนี้ซุปทรัฟเฟิล
ซุปทรัฟเฟิล
กับครัวซอง
คือมันเป็นเมนูที่แบบต้องกิน
feel แบบว่า ออเดิร์ฟกินก่อน
ใช่คือแบบมากี่ครั้งก็คือต้องเปิดเป็นแบบเมนูแบบเปิดต่อมเลย
สั่งละห้วยเหมือนกันนี้
อันนี้คือเรื่องราวแบบว่า10 นาทีแรกนะคะที่พวกเราทำกันบ้านกันไปดูค่ะ
ไวมาก
10 นาทีแรกอีนี่แบบไปแล้วค่ะโอ้โหมึงไม่คิดจะรอเลยเหรอ
อร่อยมาก
มาค่ะ คือหล่อนเด็กอะไรไม่ชวนฉันเลยอ่ะ อันนี้คือเป็นแบบว่าครัวซองซุปทรัฟเฟิลนี่
ที่ลองกินก๋วยเตี๋ยวอุ้ย ขอนิดนึงได้ปะ
ได้ฉันขอเปิดกันเลยนี่ทุกคน
น่าอีทมาก
คือมันดีจริงๆเว้ย มึงมันอร่อยชิบหายอ่ะ มันจะมีความแบบ กลิ่นกระเทียมหรืออะไรไม่รู้เนาะ
มันนัว
มันนัว
มันเป็นความทอฟเฟิล
ใช่มันนัวมาก
มีเห็ด อร่อยไหมอร่อย
กินให้ถูกต้องกินแล้วปากต้องเลอะเลอะปะ
เลอะ
อืม มึงเกินไปปะจะหาว่าเวอร์ดูคนดูดิ แต่นะนี่อร่อยจะต้องแบบต้องซดอะเชย
อยากสดด้วย อร่อย
ต่อไปเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวกันค่ะแพรรู้ไหมว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวเขาอร่อยมากจนกระทั่งเขามีสาขาข้างล่างด้วยนะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวธรรมดาแบบร้านก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
อืม ก๋วยเตี๋ยวเลยเออ
คือเลือดมันแบบมันหอมแล้วแบบ
คน
ไม่ต้องปรุง
ใช่
ไม่ต้องปรุงเลยจริงๆ
แกเคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่มันโคตรอร่อยอร่อยปะมันคือที่นี่เว้ยแล้วแบบเป็นเนื้อวากิวอะแบบ
ฉันจะให้ดูเนื้อนี่แกดูดิ
คือเนื้อมันให้แผ่นใหญ่มาสองแผ่นอะ
ดูนี่ มาแล้วค่ะทุกค
โอ้โห
น เท่าหน้าอันนี้คือซูชิเนื้อวากิวค่ะทุกคน
ใหญ่กว่าหน้ากูอีก
ใช่ค่ะมาคนละชิ้นคนละคำคำเดียวแล้วจบเลยนะ
โอเค
แล้วคืออิ่มเลยนะมึงเนี่ย
หนึ่ง
ไม่เอา หอม นุ่มเคี้ยวง่ายไม่เหนียวเต็มปากมาก
ใครรักเนื้อนะมึงจะชอบมาก เดี๋ยวฉันต้องไปเบิ้ลก๋วยเตี๋ยวแล้วแก
ไม่ได้อย่าเพิ่งกินอื่นให้หมดก่อน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวแม้นจะไม่คุ้มเพราะว่ามันจะอิ่มอันนี้เป็นเนื้อออสเตรเลียกินกับเกลือซึ่งเกลือเนี่ย เราเองเอามาค่ะไปค่ะ
ฝากบอกคอปเปอร์ช่วยมีเกลือให้ด้วย
มันคือเนื้อแบบไหนอ่ะ มึงคือมันนุ่มมาก นี่คือแรมนะคะมาเจโบ๊ทมา
เนื้อแกะ ต้องเทสต้องเทส
ว้าย
ไม่ค่อยชอบกินเนื้อแกะแต่มาดูว่าที่นี่เราจะกินได้ไหม
โอเค มาพร้อมกัน1 2 3
เชส อืม
ฉันว่าตัวเนื้อแกะอร่อยแต่ว่าน้ำจิ้มยังไม่ถูกใจฉันเท่าไหร่ อุ้ยอันนี้คือแบบเนื้อยังแดงอยู่เลยอะเธอ
มีเดียมแรเวอร์
อันนี้หอม
กรอบนอกนุ่มใน แล้วหอมมาก ตัว texture ซอสมันจะมีความแบบ ฝาดฝาดแบบครีมครีมเข้ากันแบบกับเนื้ออยู่เนาะ
ฉันกินเป็นน้ำชาเขียวมะลิ นี่ค่ะทุกคนพี่บูธ นี่
มันคือปลาทะเลปะ
ปลาซีบัสพูดสิ
ปลาซีบัส มันคืออยู่ในทะเลปะ
อันนี้คือเมนูนี้เจโบ๊ททานไม่ได้นะคะ
ขอโทษด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็นแบบอาหารทะเลเนาะ
มีความฟองๆอะซอสอะ เป็นไง
หนังปลากรอบมากคือตัวปลานุ่ม หนังกรอบแล้วก็มีกลิ่นแบบ ของทอดแบบออกจะกลิ่นไม่ไหม้นิดนึงแต่เป็นไหม้ที่แบบไหม้ที่ดูดีอะแต่น้ำจิ้ม
ไม่อร่อยเขาเสียแบบเสียดี
แต่น้ำจิ้มคือเบาเลย สำหรับฉันนะ
เป็นแบบว่าน่าจะเป็นแบบแนวฝรั่งรสไม่จัดจ้านมาก
นี่อันนี้เป็นอกเป็ดพี่โบ๊ทมา อกเป็ดมาค่ะอันนี้เป็นอกเป็ดนะคะ มาเจโบ๊ทมาเริ่มเก็บตักก่อนเลย
ขอว่า
นุ่ม
โอ้โห
ซอสเขาจะมีความแบบซ่าๆหน่อยไหม
มาขามเปรี้ยวๆเลย
เฮ้ยมันเคี้ยวง่ายมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ ไม่เหนียวเลย
อันนี้หมดนะอันนี้หมดได้อันนี้คือแบบกินง่ายเนาะ
แล้วโนหนังอะแบบ จุยซี่สัตว์
อันนี้ค่ะเมนูต่อไป scallop ก็คือหอยเชลล์ นี่กินกับซอสแบบว่าฉ่ำๆมันมีหลายรสชาติมากเลยในคำเดียวอะ มา อ่ะโชว์ skill นักรีวิว
เฮ้ย มีกลิ่นไอ้นี่ด้วย dill อ่ะ ก็มีความเลมอนนิดนึงมันคือซอสอะไร
เลมอนเลมอนเลย
เปรี้ยวนิดนึงอ่ะถ้าคนที่ชอบแบบ หอยเชลล์ก็จะชอบ
เดี๋ยวเราไปเดินดูเมนูกันเพิ่มเติม อันนี้ได้อะไรมาคะ
อันนี้เป็นดองซีอิ๊วเป็นปลาหมึกกับกุ้ง อันนี้เป็น
หอยโฮตาเตะสวัสดีค่ะ
เป็นส้มตำเอาอะไร
อันไหนแซ่บสุดคุณพี่
ส้มตำไหม
ส้มตำเอา ปูปลาร้ามาเลยคุณพี่
เอายำไหม
เออเอามาดี
เอายำแซลมอน606
คือฉันก็ต้องมากินอันนี้เพิ่มอีกอันหนึ่ง คือเยโบเธอกินอะไรอ่ะ
อยากกินเป็ดตุ๋น
เป็ดตุ๋น ไหนเป็นยังไงเป็ดตุ๋นอ๋อนี่หรอ รสมากว้าย เราควรจะต้องกินอันไหนเอานี้ไหม
สั่งอะไรเพิ่มอ่ะ
แล้วก็จะมี
เอาอันนี้ที่หนึ่งครับเอาอันนี้มาด้วยที่หนึ่งนะครับวิธีการสั่งของนี้ก็คือเอาอันนี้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 เขามีชื่อนะอ่านไม่ออกแกดูชื่อก่อนยาวเกิน นี่ค่ะ รวมมาเลยไปออกคนนะ นี่ค่ะ อันนี้คือเมนูอะไรนะคุณพี่ สเต็กปลาบา มาคือระไม่เกิด นี่อันนี้ไม่ใช่ของเราค่ะเราไม่ได้กินอีนี่คือมึงไปสั่งอะไรมาคะ
สั่งเยอะมาก
สั่งเยอะมาก
ก็คือสั่งสปาเกตตี้เบคอน พริกแห้งแล้วก็มีเป็ดตุ๋น
เป็ดตุ๋น
แล้วก็จะมีเป็นเนื้อเมื่อกี้เป็นเนื้อออสเตรเลีย
นี่นะฉันก็ไปได้มานี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อเทวดา
อันนี้ยังไงเทวดายังไง
เทวดาจุติลงมาเลย
ลูกชายคนนี้
ก็นี้มันมาดแม่
ผิด taste นะ taste ที่สร้างยังไง taste ที่สร้าง
คืออันนี้เนื้ออะไรนะ
ลูกเทวดา
เนื้อลูกเทวดาอันนี้ นางฟ้าตกมาสวรรค์ อันนี้เหวนรก
อันนี้ก็นางฟ้าตกสวรรค์นะคะกระแทกเสาไฟฟ้า18ต้น
บูลลี่ค่ะ
แรง
มันบูลลี่ค่ะ
แรงเกิน
ไม่จริงๆแล้วเขาก็จะใส่มาอย่างละอันแต่เราก็ขี้เกียจถือเขาเห็นแล้วว่าเราแบบหลายถือหลายอย่างเขาก็เลยรวมมาให้เลยอยู่ในจานเดียว
เลิศ
แล้วอันนี้ก็เป็นขนมจีนน้ำยาปู
ก็เรื่องมายาปู
เป็นบุฟเฟ่ที่แบบ มีแบบอาหารไทยแบบเขาเรียกว่าอะไรหลากหลายนานาชาตินานาพันธุ์นานาพันธุ์อันนี้เป็นแบบของไทยแล้วใช่ป่ะเรามาดูฝั่งแบบ Korea มากดีกว่านี่แบบ หมึกดองกุ้งดองหอยโฮตาเตะดอง
อันนี้คือฉันจิกน้ำจิ้มมานะไม่ต้องตกใจ
แล้วที่สำคัญฉันบอกเลย
เบิ้ลอีกแล้วเบิ้ลอีกแล้ว
ฉันเบิ้ลค่ะฉันบอกแล้วมันอร่อย
ดูเชื่อเลยว่าชอบจริง
ว้ายของเธอมาแล้วนี่
ว้ายอะไรมาอะไรมา
ส้มตำเด็กแรกเกิด
ว้าย โนกุ้งแห้งเป็นข้าวโพดไข่เค็ม
อ่ะไป มา เป็นไงฮะ
หอมพริกรสจัดจ้านอ่ะบอกเลยเป็นตำไทยที่รสจัดจ้านมาก เห็นปะ เห็นปะว่าหอมพริก
กลิ่นพริกขึ้นมาอันดับ
ใช่ไหมกูบอกแล้วมึงหากูเวอร์
ยำเนื้อวากิวย่างนะคะคือสภาพโต๊ะฉันคือดูบ่ได้เลยตอนเนี้ยทุกคนดูเนื้อสิ เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ มันควรจะหั่นยังไงก่อนนะ อันนี้คือแบบระดับความสุกคือประมาณไหน medium rare เราก็ใช้ไม่ค่อยเป็นด้วยนะไอ้พวกแบบ ช้อนส้อมกับมีดเนี่ย ก็แตะนิดนึงครับ ไปค่ะทุกคน นุ่มมากอันนี้คำใหญ่มากคุณนะซี่โครงขอหนึ่งวันนะคะเทรนเนอร์ พี่โบ๊ท
อะไรซี่โครงเหรอ มันเหมือนลมควันอะแกมันหอมควันมากแล้วมันมีความติดมันอะอร่อยมากเป็นคนชอบหมูติดมันอยู่แล้วเป็นเป็ดอบไม่รู้ว่าไดมอนด์ชอบไหมแต่ออกหวาน
อร่อย
เราลองกับน้ำจิ้มรังสรรค์เมนูใหม่
แบ่งปันขอบคุณนะคะ
นิดนึงนะคะ กีมิโนโตอิโซรินะ
อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่ ตอนที่ฝันและ ตาทุกครั้งก็มีแค่เธอ แค่เธอเท่านั้น
มีน้ำจิ้มแล้วอร่อยกว่า นี่หล่อนกินกับฉันคนละอันเลย
ได้มา
นี่เป็นลิ้นซูวี คนละอันเลยนะ หนึ่งสองไป ยังไง
นุ่มตาแตก
ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วคุณนะ ขออนุญาตมาแบบแก้ความเลี่ยนด้วย ยำ เนื้อวากิวก่อนนะแล้วฉันเป็นคนที่กินแบบสกปรกมากคุณนะว้ายเขาจะมีแบบนี่ผักอะไรพวกนี้อยู่ข้างใน กินผักไปด้วยกินปะสดชื่นมากเลี่ยนๆอ่ะ
ก็มันเหมือนวัตถุความเปรี้ยวอ่ะมันไม่ใช่แค่มะนาวอาจจะมีน้ำส้มผสมนิดนึงแล้วมันทำให้เราสดชื่นนิดนึง
ใช่นี่ทุกคน ขนมจีนน้ำยาปู
เส้น
เฮ้ยทำไมเส้นเขาทำน่ารักจังอ่ะดูดิ
จับเป็นก้อนเลย
โอ้คำหนึ่ง
จับเป็นเส้นเหมือนไอ้เนี่ยอุด้งอ่ะ
ไปค่ะ ถ้าเกิดว่ามีพริกป่นอ่ะ แล้วก็พริกแห้งอ่ะคือมันจะถูกต้องมากอันเนี้ย มาแล้ว
ปูปลาร้า
ค่ะ เมนูที่กระเทยก็คือต้องกิน ปูปลาร้ามาค่ะปูปลาร้าปูปลาร้านะคะเป็นมะละกอแบบคนกรุงเทพอะเนาะ ปลาร้าแบบปลาร้าอ่อนๆปลาร้า feel แบบปลาร้าสะอาดอะ เลขที่ออก3 6 5รางวัลที่2 3 6 4รางวัลที่1 3 6 6เลขท้าย
รางวัลที่หนึ่งนะไหม งง
อันไหนคือรางวัลที่1จะบอกว่าจริงๆรายอาหารมันเยอะกว่านี้
มาก
แต่เราก็พยายามจะเดินพยายามจะถือทั้งกล้องทั้งอะไรมันก็แบบ ลำบากนิดนึงมาเรามาแวะครัวเรียแป๊บนึง คือน้ำจิ้ม คือตัวซอสเขาที่เคลือบอยู่มันจะมีความหวาน แล้วมาเจอกับน้ำจิ้มที่เปรี้ยวแล้วปลาหมึกมันกรุบกรอบมากอะ
ตัดมาแล้ว
น่ากินมาก
จะบอกว่าวันนี้มา รู้สึกว่ากินได้หลายอย่างเพราะว่าเราช่วยกันกินคนละคำแต่ก่อนมาเนี่ยก็คือแบบจานใครจานมันแล้วมันก็จะกินได้น้อยทุกคน อันนี้ก็ถือว่าอร่อยอยู่เนาะแย่งกันกินแบ่งกันกิน
อร่อยอร่อยมาแย่งกิน
กรุบกรอบ โอเคนะ อันนี้เป็นหอยโฮตาเตะซึ่งจะคนละสูตรกับอันนี้
เขาหมักคนละแบบเนาะน้ำซอส เป็นไง
อร่อยมาก
ปลอม
ไม่
โฮเตะรู้
โอ้ยเสื้อใส่กูบ้างเหอะ
แม่มึงปลอมมาก ไม่หมายถึงว่ามันอร่อย texture หอยมันเนี่ยคือสดมาก
คือ texture เนื้อหอยมันดีแต่ รสชาติน้ำจิ้มอาจจะไม่ตรงจริตเราเฉยๆชามเท่าไหร่แล้วหนู
ชามที่สอง
กินเยอะเลยขนาดนั้นนะ
แต่ว่ารอบเนี้ยเป็นเกาเหลาเว้ยคือ เราชอบเนื้อจริงๆ
ตอนกินเยอะเกิ
เออแหมไม่เยอะเลยของมึงอะ
น เกาเหลาเหมือนกันค่ะ
ชามที่เท่าไหร่
ชามที่สองเหมือนกัน
อ่ะก็เท่ากู
ไปค่ะซดน้ำ ฉันจะพาเธอมากินของหวานเนี่ยโบ๊ท
จ้า
ไหนหนมโคที่ฉันเอานี้
อ๋อหนมโค
อันนี้ที่ฉันบอกเธอ ว่าเนี้ยคือต้องกิน
เอากี่ลูก ขนาดเอากี่ลูก
<laughs> รู้แล้วแป๊บนึง
กี่ลูก
เอา10 ลูกคุณไม่
เดี๋ยว
เอา2 ลูก2 ถ้วยถ้วยละ2 ลูกเออขอบคุณค่ะ
ถูกแล้วสองลูกสองถ้วย
เออไม่อันนี้คือขนมโค คืออร่อยมากคือฉันมา10รอบก็ต้องกินคือถ้วยเดียวไม่พอนะกูบอกก่อน
เออเออเดี๋ยวลองถ้วยหนึ่งก่อน
มึง อย่าเสียเวลาเดินหลายรอบกูบอกเลยว่ามึงต้องเอาไปสองเออ
จริงเหรอ ขอถ้วยเดียวก่อนเดี๋ยวได้ลองของหวานอย่างอื่นอีก
ถ้ากินไม่หมดกูเก็บให้เองนี่ค่ะขนมโค
จะรู้อีกเยอะนะ
สองลูกหนึ่งถ้วยค่ะหอมมากมะพร้าวอ่อน
อาเซิร์นค่ะฉันบอกแล้วเขาว่าขนมโคคือที่สุด
รู้ที่มาที่ไปไหมฮะมันชื่อหนมโค
อ่าทำไมคะ
โคโคนัทไง
เอาดี
เฮ้ยเออจริงว่ะ
<laughs> ไม่รู้
เฮ้ยเป็นไปได้
ขนมโคเป็นขนมดั้งเดิมของท้องถิ่นเพชรบุรี ขนมนี้มักทำกินในเทศกาลกีฬาวัวลานชาวบ้านตักแจกในวงแข่งขันวัวลานจึงได้ชื่อว่า ขนมโคไม่ใช่มาจากโคโคนัทนะ
ลูกมันจะคล้ายๆเขาเรียกอะไรเหมือนบัวลอยแต่ไม่รู้ว่าไส้เป็นยังไง
ๆลองก่อน อย่าเพิ่งพูดกินก่อนไป
เหมือนขนมใส่ไส้ไส้มันเป็นมะพร้าวหวานๆอร่อยมาก
เห็นไหมแล้วหอมไหม
หอม
เป็นที่หนึ่งได้ไหม
ที่หนึ่ง
กูบอกแล้วอีดอกบอกเข้าใจกูยัง
เข้าใจแล้วทำไมเอาสองถ้วย
เออของโปรดดิฉันค่ะก็คือนี่ขนมโค ฉันสั่งมาเลย2 ถ้วยคือไม่อยากเดินหลายรอบมันไกลนี่ลูกใหญ่ คือ ไส้เขาจะหวานแป้งเขาจะนุ่มส่วนน้ำเนี่ยก็จะหอมกะทิหอมงาหอมมะพร้าวแบบดี อันนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่เหรอ
ใช่เป็นเมนูพิเศษ
เริ่มจิตเลยปะ
หวานมาก
ว้าว
เออว่ะ
มีไหมครับมีไหมครับมีพลังไหมครับ
หวาน
พลังพลัง พลังพลังพลังผ่านแบบคุณแล้ว
จับอับ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ก็มี
เดี๋ยวแต่ถ้าผมจับผมขอจับมาได้ไหม
เนี่ยแม่
ไม่มี
บุญไม่ถึงบุญไม่ถึงสมมตินะ
อ๋อบุญไม่ถึง
สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับสัตว์ปีก
แต่ถ้าเกิดคุณจับอันนี้
ไม่มีแล้วของคุณ
อ๋อ โอ้
เฮ้ยเห็นปะโอ้
อันนี้คือคุณทำเองหรือว่ามันเกิดขึ้นเอง
มันเป็นพลังงานเป็นนิวตรอนโปรตอนอิเล็กตรอน
อ๋อ
<laughs> ผสมกันไม่มีฮะ
อ๋อทำไมอ่ะ
ของมึงไง
อ๋อ
มึงไม่มีบุญ
แล้วถ้าเกิดผมจับของผมมันจะเป็นไหม
ลองดู อันนี้ทำเองเนี่ยทำเอง
อ้าวผมทำเองเหรอแล้วคุณทำเองไหม
นี่ต้องออกมาจากธรรมชาติ
โอ้
นี่ไม่
อันนี้ไม่ทำเอง
ไม่ทำเอง
อ๋อ
ออกมาจากธรรมชาติ
กูไม่กูเพิ่งดูมาก่อนที่จะเข้ามากินอย่างเงี้ยกูเลยเข้า
ดีนะว่ามันดูไม่
คือเพิ่งดูมาไม่งั้นไม่เข้าใจอ่ะกูต้องยิงธนูนี้ก็3 รอบ
สามรอบ
หนึ่ง สอง
มีเสียงด้วย
ยังไง
หนึ่งดอกเออ
ไม่ได้อ่ะทำยังไงอ่ะ
หุบปาก
อันนี้ดูอันนี้ไม่มีบุญ
ออกจมูก เฮ้ยยังไงมาแล้วเนี่ย
เอ้า
ยาน
ใช่เหรอ
พระพุทธเจ้าทั้งห้าทรงประทานบารมีมาให้เลย
อ่ะนี่ค่ะต่อไปเป็นอันนี้ มากำลังอันนี้คือลาบูบูอันนี้เป็นตัวสีชมพูเป็นแบบ size limited
กินด้วยกินด้วยพร้อมกัน
นี่
หวาน เฮ้ยแต่มันตัดเปรี้ยวอร่อย
แต่ว่าอันนี้ต้องไปต่อค่ะเอาไว้ว่าอันนี้ของโปรด
แล้วก็ก่อนไปดูของโปรดพี่เปิ้ลอีกอันหนึ่ง
อ่ะถ่ายพี่เอบูธเลย
พานาคอตต้า มันจะเป็นแบบฟองนมแล้วก็เป็นนมแล้วก็จะเป็นตัวแบบเบอร์รี่ตกแต่งด้วยเหมือนใบบัวบก <laughs> ไม่รู้เป็นเรียกใบอะไรดูจุยซี่มากปาดกับแยมนิดนึงนะครับว้าว ตัวแยมจะมีความซ่าๆลองแต่ด้านนี้ที่เราหมอห้ามนมวัว
ของเราก็ชอบ
<laughs> อิ่มแบบอิ่ม
คือไม่รู้จะกินอะไรแล้วตอนนี้คืออิ่มอิ่มแบบอิ่มมากแล้วนี่มันมีอันนี้อยู่อันหนึ่งที่เอามาตั้งแต่ตอนเบิ้ลอ่ะปกติเป็นคนที่ไม่ชอบกินอะไรแบบนี้เลยยอมรับว่าแบบกินเพราะว่าเห็นเขาแบบรีวิวกันว่าเออก็เลยกิน
แล้วก็เลยอร่อยเลย
อืม
เหมือนปลาโกดจิ้มนมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ดูดิ
แต่เป็น feel แบบอันนี้คือครัวซอง
แล้วคนอื่นเขากินยังไงไม่รู้นะแต่เรากินแบบเหมือนปลาข้าวโกะจริงๆอะ
จิ้มทรัฟเฟิล อย่างเงี้ยแล้วไปจิ้มอย่างเงี้ยแล้ว
อิ่มไหมคะ
สุดๆย่อ
อิ่มมากอยากจะโชว์ step พุงเหลือเกิน
บานกว่าหน้าก็พุงกูนี่แหละ
เออเป็นไงคะคนกินครั้งแรกเป็นยังไง
สุดยอด
เธออย่าแผ่วเธอแผ่วเธออ้อมมา
ก็กูอิ่ม
เออคืออิ่มจริงอิ่มจน energy แบบหายไปเลย
คืออิ่มแล้วไอ้ที่แบบคือจะบอกว่าเป็นการกินครั้งแรกกับบุฟเฟ่ที่ราคาพัน up ขนาดนี้
เออ2 ชั่วโมงคือ
แล้วแบบ 2 ชั่วโมงจุกมากคือกินอย่างละอย่างเองนะเว้ยแบบว่าแบบของอย่างละชิ้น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 แล้วแบบอิ่มอ่ะนึกออกว่าไม่ได้กินซ้ำกินซ้ำแค่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เออ คือจะบอกว่า insert อาจจะถ่ายไม่ได้ครบนะทุกคนเพราะว่า
ใช่
ใช่
เวลาเข้ามาก็แบบ
เยอะ
พยายามจะไปต่อคิวแล้วก็เอาออเดอร์มาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเราต้อง manage เวลาให้ดีแบบ2 ชั่วโมงอ่ะนี่เรานั่งเราเหลือแบบอีกแค่15 นาที
เรียกว่าแบบเกินเวลามากตอนเนี้ย
ต้องลุก
เออก็ถ้าใครอยากกินเขาก็มี2สาขาก็คือที่เดอะเซนปิ่นเกล้าเนาะแล้วก็สาขาใหม่เนี่ยอยู่ที่
ปิ่นเกล้า เกสร
เกสร
เกสรเออนะคะก็ไปได้เนาะโอเคก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็นี่ค่ะสมาชิกใหม่ของเราค่ะเจโบ คือเดี๋ยวอาจจะเร็วนี้อาจจะไปแกะ art toy กับนางไปป้ายยาลุงบ๊อบหรือ
เออ อยาก
ต้องไป
อาจ
ได้อันเนี้ย
ป้ายยา
จะมีคลิปแบบแกะต่อเลโก้
เออ
ว้ายเอ้ยเลโก้ เลโก้
เยอะมากบอกเลย
ต้องต่อ
ติดตาม
ขิง
เดี๋ยว
เลยอ่ะ
ออก
ติดตามเลยเดี๋ยวจะซื้อเหมือนกัน
ฝาก ของหน่อยค่ะฝากของหน่อย
ฝากอะไรอ่ะ
แบบ
ฝากอะไรมีอะไรมีอะไร
อะไรนะอะไรนะ
ก็ถ้าแบบว่าใครสนใจจิวเวลรี่ไฟจิวเวลรี่ก็ทักมาได้นะคะที่รักกันจิวเวลรี่
มีอะไรขาย
ลูกค้าอยู่นี่ค่ะนี่คือลูกค้า
หรือใครอยากจะแต่งงานเร็วๆนี้ยังไม่มีแฟนว่าเอ้ยแบบแหวนจะเป็นยังไงปรึกษารักกันจิวเวลรี่ได้เลยค่
อ๋อ
ยินดีให้บริการ
ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนลาไปแล้วค่ะ คือทุกคนรู้ไหมว่าทำไมเราถึงได้นั่ง แบบเหมือนจะ VIP คืออีคนจองเนี่ยอีคนนี้นี่เขาพิมพ์เข้าไปคือนางพิมพ์ไปเล่นๆเล่นๆใช่ไหม พิมพ์ไปเล่นๆเขาแบบว่าเออขอโต๊ะดีๆหน่อยนะคะคืออย่างนี้ยายคนจองเนี่ยเขารู้ว่าจะมากับอินฟูชื่อดังนะ เขาก็เลยพิมพ์ไปในที่เอที่จองใช่ไหมตรงหมายเหตุเหรอหรือว่า เออตรง request เนาะว่าแบบขอที่นั่งสวยๆหน่อยนะคะพอดีว่าจะทำคลิปรีวิว <laughs> ไอ้ฉันก็งงว่าแบบตอนเดินเข้ามาเอ๊ะทำไมเราถึงได้นั่งแบบ
มุม